วันนี้นะน้องจะมาทำกาแฟให้ป้าต่อยกัน ไม่รู้ว่าป้าต่อยหายไปไหน โอ้ยเอ้ยเอ้ย อืมกลิ่นไม่ชอบ ไม่หก ไม่หกใส่มือห้าไม่หกจังเลย ไม่ว่าไม่ใส่กี่ช้อนลืมนับ
ไม่เอา
สวยมากอะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไอ้ช้อนนี่ดีกว่า เว้ย อ่าเอายังไงดีอ่ะช่างมัน อืมแหละ
น้องไม่ชอบกินเหรอ
อืม
หอมนะ
ไม่หอม
ไหน
จำไปเหม็นไป
รอบนี้ก็พอแล้วนะ พอแล้ว
อีกนิดนึง
ไม่เอา
อีกนิดนึง
เนยมันใสมากแล้วพอ มันเป็นไม่เป็นน้ำกาแฟเลย
โอ้ทำไมแดงจังเลย
มันต้องดำกาแฟ
แต่ของเราแดงไงกาแฟแดง นี่ยังมีเทแล้ววันนี้ยังมีน้ำผึ้ง เพิ่งเทน้ำผึ้งไปเมื่อกี้ อันนี้กาแฟที่เราคั้นเสร็จแล้วนะ นี่เปิดออกนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ สวยมากเลยแต่กลิ่นไม่ชอบฉันไม่ชอบกลิ่นนี้ เทกาแฟลงไป กินอัตตา ใครชอบก็ชอบไปเราไม่ชอบ นมเย็นมากแต่กาแฟร้อนร้อน
ลืมอุ่นนม
ว่ายหก ทำอะไรก็หก อ่าเรียบร้อยกาแฟของป้าต๋อย นี่นะน่ากินไหมเดี๋ยวหนูเอา
เดี๋ยวแล้วมานี่กัน
ช้อนมาชง
ยกมา
นี่แน่